Wake up, everyone. How can you sleep at a time like
หากจะพูดถึงฝัน คนเราก็ฝันกันได้มากมาย แต่ฝันไหนจะอิ่มอร่อยเท่าร้านอาหาร ที่ชื่อเป็นความฝันอย่างร้านอาหารในวันนี้ ที่สองพิธีกรนายเอกและน้องสารี จะพาไปชิมจนอิ่มจุงเบย กับคู่หูตลอนชิม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนในรายการคู่หูตลอดชิม
คู่ตลอดชิมวาไรตี้ดีสำหรับคนรักอาหารเช่นคุณนะ
ค่ะวันนี้พี่เอกพาสารีมาที่ไหนล่ะคะ
โอ้โหถ้าอยากรู้นะหันไปดูบรรยากาศให้อิ่มหนำทางด้านหลังนี่ก่อนเลย เป็นไง
ว้า
ทันทันทันทั
ว
น
เหมือนในฝันเลยอะพี่เอ
โอ้โหถูกต้องแล้วจ้ะน้องสาลีเพราะว่าร้านที่พี่จะพาน้องสาลีมาในวันนี้นะ
ก
ก็เหมือนฝันเลยล่ะ
ค่ะ เหมือนฝันเลยเหรอ
อืมเพราะว่าชื่อร้านเนี่ยน่ารักน่ารักมากๆรู้ไหมชื่อร้านอะไร
ค่ะ ยังไงอะคะ
อ้าวร้านนี้นอกจากบรรยากาศเหมือนฝันแล้วนะชื่อร้านก็เหมือนฝันเหมือนกัน
อ่า อ่า
เพราะชื่อร้านที่พี่จะพาน้องสาลีมาก็คือร้าน Little Dream นั่นเองครับ ฝันเล็กๆ
ร้าน Little Dream ร้านอาหารชื่อสุดแสนน่ารักเก๋ไก๋ที่แค่ชื่อก็ชวนหลงไหลให้ผู้ที่ได้ยิน อยากจะมาลองนั่งชิลๆสบายๆที่ร้านกันแล้ว ซึ่งที่นี่เขาก็มีอาหารบริการหลากหลายเมนู หากอยากจะมาก็มากันได้เลย ร้านเขาตั้งอยู่ที่ถนนเลียบคลองสาม จะเข้ามาทางเส้นรังสิตนครนายก หรือจะเข้ามาทางถนนลำลูกกาก็ได้ สังเกตง่ายๆ ตัวร้านจะมีสีขาวน่ารักสไตล์สวยงามแบบนี้นี่เอง
เดินชมร้านอยู่ดีหายไปไหนวะเนี่ยน้องเรา ตัวยิ่งดำๆอยู่เดี๋ยวโดนแดดเผาตอนนี้ก็แดดร้อนด้วยดำมาเผาดำยิ่งไปใหญ่อีกโอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เดินชมกันอยู่แยกกันอยู่ดีหายไปไหนไม่รู้น้องผม นี่กลัวเนี่ยเดินหลงทงหลงทางไปใครจับไปทิ้งขยะ
เน่
เอ้า ไปอยู่ตรงไหนมาเนี่ย
ก็อยู่ข้างหลังแกไงแล้วนี่มาว่าอะไรฉันเนี่ยฮะ
ได้ยินหมดเลย
แหมรับหลังฉันเนี่ยแบบว่ามาจิกกัดสุดฤทธิ์ว่ากันแหลกลานเลยนะไม่เคยอ่ะไม่เคยจะชมกันอ่ะ
ไม่ก็เดินชมร้านไปอยู่ไง
นี่ปีใหม่มาแล้วแล้วก็ยังจะมาว่าอีก
ขอโทษพอดีเดินชมแล้วเห็นร้านเขาน่ารักดีจะมองทางซ้ายนี่ก็เข้าตาจะมองทางขวานี่ก็โดนใจก็เลยมองไม่เห็นน้องสาวสุดสวยของเราไง
เออ ค่ะ อืม
เด่นไม่พอคุณผู้ชมดำมองหายากมืด
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมเออ
แล้วรู้ปะเนี่ยว่าร้านเนี่ยเขาตกแต่งสไตล์ไหน
เออว่ะเดินดูตั้งนานแล้วเนี่ย สไตล์ไหนอะรู้เปล่า
ไม่รู้ใช่ไหม
อืม
เรานัดพี่ผู้จัดการเขาไว้ไงก็ต้องไปถามเขาสิจริงไหม
อ๋อโหนัดเองลืมเองเลยครับ
เฮ้ยไม่ไหวเลยเนี่ยแล้วก็มาว่าคนอื่นเขาปีใหม่แล้วก็น่าทำตัวดๆ
เดี๋ยวพาไปดูกัน ไปแล้วโดนีด่าแล้วไปแล้ว
ยังทำตัวเหมือนเดิมอีก
ไปแล้วโอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะพี่โก
บ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือพี่โก้นะครับเป็นผู้จัดการร้านของ
้
Little Dream นั่นเองครับ
ค่ะพี่โก้ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะสาลีเนี่ยเถียงกับพี่เอกค่ะว่าสไตล์ร้านเนี่ยค่ะเป็นแบบไหนคะ
อืม อืมใช่ครับพี่พี่จะจัดแบบไหนกันแน่ครับสไตล์
อ่ามันจะเป็นสไตล์วินเทจนะครับสำหรับพี่
อ๋อวินเทจ
อืม
เจ้าของร้านที่พี่เขาบอกไว้อ่า
อ๋อ
ครับ
นะครับว่า
เป็นสไตล์วินเทจ
ช้าผมเป็นแบบเอ่อคล้ายๆกับอ่ากึ่งกันที่เล็กๆคือในแนวแบบเอ่อของฝรั่งที่พี่เขาเขาเขาออกสไตล์ไว้
อืม ค่ะ ตายแล้ว
อ๋อ
นะครับ
วันนี้จะมาที่ร้านไม่ได้วินเทจอะไรกับเขาเลยแต่หน้าพี่เอกนี่วินเทจนะ
อย่างนี้นี่เอง ฮะ ใช่ครับ ไม่เกี่ยวกันโอ้
ค่ะ
อ่าแล้วอย่าง Little Dream อะครับชื่อนี้ได้มายังไง
อ่าก็คือพี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าเป็นเหมือนความความฝันเล็กๆที่เหมือนกับคิดขึ้นมาแล้วก็เหมือนแบบเหมือนแบบเออเป็นที่เขาคิดไว้ว่าวันหนึ่งจะต้องทำร้านแบบนี้ขึ้นมาเพื่อแบบ
อ๋อ
อืม
ให้กับลูกค้าเหมือนกับเป็นความฝันแล้วก็มาเป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ยฝันเล็กๆของ
อ๋
อ๋อเป็น
พี่เจ้าของร้าน
อ
ฝันเล็กๆของพี่เจ้าของร้าน
ใช่อ่ะใช่ใช่
ค่ะ
ซึ่งอยากได้ร้านสไตล์แบบนี้
อ่าใช่ถูกต้องครับ
อยากได้ร้านทำร้านร้านแบบนี้
เล็กๆน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้อ่าใช่ครับ
อ่าแล้วก็ทำให้เกิดความจริงขึ้นมา
อืมแต่ร้าน
ใช่
Little Dream นะ
น่ารักมากๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
ร้านน่ารักเข้ามานี่
ค่ะ ใช
สบายๆนะ
่ แล้วอย่างนี้ค่ะมีโซนไหนให้ลูกค้าได้เลือกนั่งบ้างคะ
ก็จะมีโซนที่อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็เป็นโซนที่เป็นห้องโถงในห้องโถงใหญ่
ค่ะ อ๋อ
นะครับเราก็จะมีห้องสำหรับเออลูกค้าท่านไหนถ้ามาต้องการที่แบบ private
ครับ
พี่ก็จะมีสำหรับเออ
ค่ะ
วี ไอ พี หนึ่งคือห้องเล็กด้านหลังจะรับได้ประมาณ
อืม
อืม
สิบสองที่จะมีค่าใช้จ่ายหน่อยนึงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ชั่วโมงละแปดสิบนะครับและรับได้สิบสองที่แล้ว
อืม
อืม
ก็ วี ไอ พี สองคือด้านข้างที่ที่น้องๆเขานั่งอยู่ก็คือ
ครับ
ค่ะ
รับได้ประมาณยี่สิบที่อันนี้พี่ก็จะมีค่าใช้จ่ายชั่วโมงเออละชั่วโมงละร้อย
อืม อ๋ออันนี้คือคิดเป็นชั่วโมง
แค่นั้นเอง อ่าใช่ครับไม่ได้
ก็จะเป็นห้องคล้ายๆห้อง
ค่ะ
คิดเป็นหัวแค่เป็นแค่เป็นชั่วโมง
วี ไอ พี ห้องรับรอง
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่
อืม
แต่ว่าจะไม่มีพวกคาราโอเกะเหมือนกับเออสำหรับงาน private ครอบครัวกินสำหรับครอบครัวใหญ่ๆ
อื มค่ะ
ก็มาทานสังสรรค์กันครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับตะกี้
ประมาณนี้
อ๋อ
ไปเห็นก็ดูห้องดูอบอุ่นดีนะครับดูแบบเป็นโต๊ะยาวๆแบบสไตล์ครอบครัว
<laughs> อ่านั่งคุยกันนะฮะใช่ ฮะ
ค่ะ
นะอย่างนี้เปิดมานานแค่ไหนแล้วครับ
เออร้านเปิดประมาณเกือบเกือบเอ่อนี่ก็เป็นปีที่สองเพราะเราหยุดไปช่วงที่ปีที่แล้วที่เราโดนน้ำท่วม
อ๋
อ๋อ
อ่าก็ทางร้านก็โดนเสียหายเหมือนกันก็ปิดปรับปรุงสักประมาณสักห้าถึงหกเดือน
อ ค่ะ
ก็ก็โดนโดนเพราะตกแนวแรกนี้ก็ก็โดนหนักพอสมควร
อืม แต่ว่าดูไม่รู้เลยนะ
ไม่เคยเลย
<laughs> ครับเพราะตอนนี้ก็ทำใช่
ค่ะดูดูแบบไม่รู้เลยเพราะว่าร้านออกมาแบบว่าดูสวยมากๆค่ะ
ฮะขอบคุณมาก
แล้วอย่างแบบว่าสโลแกนที่ว่าความสุขเล็กๆเกิดขึ้นได้จากที่นี่นี่มันยังไงคะ
นะ ก็เหมือนมาที่ปุ๊บเราได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่หนึ่ง ความประทับใจที่ลูกค้ามาครั้งแรกเวลาที่พี่ถามแบบก็เฮ้ยน้องๆมาทานข้าวเนี่ย
คือ feedback ใช่ไหม feedback กลับมา
คือคือคือพี่ก็ถามว่าพอดีพี่พอดีก็อยู่หน้าครัวบ้างหลังครัวบ้าง
ครับ
ได้ยินเสียงกรี๊ดเนี้ยน้องก็บอกว่าอ๋อตกใจคืออาหาร
ค่ะ ค่ะ
อาหารมันแบบว่าเมนูมันอลังการอะไรอย่างเงี้ยตัวแรก
อ๋อ
อ๋อ
อันดับที่สองก็คือตกใจตอนที่เรียกเก็บตังค์
ค่ะ
โออาจจะโอ so expensive no ไม่
ทำไมเอ่ย อืม
อาหารราคาคิดตังค์ถูกไหมอาหารมันค่อนข้างที่จะ
เออ
ถูกมากๆถ้าทานประมาณสิบคนเนี่ยพี่ตีการันตีว่าไม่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 ถึงพันแน่นอน
ค่ะ อืม
อ๋อเมื่อเปรียบเทียบกับหน้าตาอาหารและ
โอ
อ่า
ราคา
้
ใช่ใช่ครับ
นี่คือลูกค้าตกใจ
ค่ะ
ลูกค้าตกใจใช่ไหมนึกว่าจะราคาแพงแต่ไม่ไม่แพง
เลย
อ
เลย
อื
ม
อ่าต้องต้องลองต้องลองต้อง
อราคาคุ้มค่า
ค่ะต้องลองดู
ลองต้องลอง
เดี๋ยวนี้เราต้องลองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอ้อย่างนี้แล้วอย่าง ร้านเนี่ยครับเปิดกี่โมงปิดกี่โมงหยุดวันไหนบ้างครับ
ที่ร้านที่นี่ก็จะเปิดเอ่อร้านเราจะเปิดประมาณสิบเอ็ดโมงอะนะครับ
สิบเอ็ดโมง
ค่ะ
ครัวพี่นี่จะปิดประมาณสองทุ่มครึ่งนั่งได้จนกว่าร้านจะปิดก็ประมาณสักสามทุ่ม อ่าครัวพี่จะปิดก่อน
อ๋อไปได้ก็สามทุ่ม
ใช่แล้วก็จะปิดบริการทุกวันเสาร์
แต่คนสามทุ่มครึ่ง อ๋อปิดบริการทุกวันเสาร์
แต่ถ้าวันไหนที่ชนกับวันนักขัตฤกษ์พี่ก็เปิดขายตามปกติเช่นช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ร้านก็ปิดแค่เฉพาะวันเสาร์ก็เปิดขายตลอด
อืม อื
อืม
นะครับเรียนเชิญ
ม
ค่ะ
โอ้โห ก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าร้านนี้เขามีสโลแกนน่ารักน่ารักที่มีความหมายดีๆด้วย แถมร้านก็ยังเป็นสไตล์ country modern ซึ่งสวยมากๆ แต่ว่าความสวยเหล่านี้จะสวยยิ่งขึ้นไปอีก ถ้าได้ควบคู่กับอาหารอร่อยๆ ดังนั้นช่วงหน้าจะได้พบกับหนึ่งเมนูเด็ดที่จะลุยครัวกัน ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหน เพราะพลาดหมดอดอร่อยหง่อยแน่นอนเลยทีเดียว
It's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours.
And by the way, you know the hope will make you strange, make you blink, make you blank, make you sink. It will make you afraid.
อ่ะอ่ะ สบายใจครับ มีคนเข้าครัวแทนอ้าวแต่ผมไม่ได้อู้นะครับผมก็ยังทำหน้าที่พิธีกรสุดหล่อกับพี่โก้เหมือนเดิมอ่าพี่โก้ครับ เมนูที่น้องสาลีเนี่ยได้เข้าไปทำในครัวนี้ชื่อเมนูอะไรครับวันนี้
เอ่อวันนี้พี่ก็นำเสนอยำสเต็กหมู
ยำสเต็กหมูเหรอครับ
อ่าชื่ออาจจะแปลกๆหน่อยอะไรเงี้ย
เป็นยังไงบ้างครับยำสเต็กหมู
ก็จะเป็นเอ่อเราจะทำเอาเนื้อสเต็กเนี่ยมายำเหมือน
ครับ
เอ่อสไตล์ของคนไทยแล้วจะมีรสชาติเอ่อเปรี้ยวเค็มหวานอยู่ในตัวอะไรเงี้ย
อืม อ๋อเป็นเป็นรสชาติยำยำอ่า
สำหรับอ่ายำยำสำหรับคอที่อ่าก็คือสำหรับแอลกอฮอล์นิดๆอะไรเงี้ยมาทานเบียร์แล้วก็อันนี้แกล้มไปด้วยอะไรประมาณนี้อ่า
อืม อ๋อเป็นสไตล์แบบนั้นอ๋อทำไมถึงเลือกเมนูนี้มาทำโชว์ครับ
รู้สึกว่าเมนูนี้จะเป็นทำง่ายสำหรับถ้าน้องคนไหนที่เขาเรียกว่าไปหาไอตัวสันคอหมูที่ปกติพี่ใช้สันคออยู่แล้ว
จุดเด่นอยู่ตรงไหนเอ่ย ทำง่ายด้วย ครับ
เอ่อถ้าถ้าน้องที่ที่เห็นจากทางบ้านสามารถไปหาเนื้อหมูอะไรก็ได้
อืม
สมมติถ้าเป็นพี่ที่เป็นอิสลามก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่แล้วก็มาทำเป็นยำ
อืม
ขั้นตอนก็ทำจะง่ายๆอ่า
อย่างนี้อยากจะเห็นหน้าตาเดี๋ยวน้องสลีกำลังไปช่วย
<laughs>
ทำอยู่ผมให้เข้าครัวไปแล้วนี้ผมถามมาเลยว่าอย่างสไตล์ของอาหารของร้านเนี่ยครับ Little Dream เนี่ยเป็นประเภทไหนซะส่วนใหญ่ครับ
ที่เนี้ยเออสไตล์นี้มันจะเป็นสไตล์ฟิวชั่น
อืมครับ
ที่ที่ตัวหนึ่งที่เรามีโดดๆขึ้นมาตัวหนึ่งที่เป็นฟิวชั่นคืออ่าเอาผสมผสานระหว่างให้มันอยู่ในภายในจานเดียวกัน
ครับ
แล้วก็จะเป็นนำเสนอพวกสเต็ก สเต็กสเต็กที่ราคาที่จะค่อนข้างจะไม่แพง
อืม ครับ
ก็เป็นอาหารสไตล์ฝรั่งซุปสเต็กสลัดอะไรพวกนี้สปาเกตตี้
อืม
ก็จะมาแนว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 ออกฝรั่งแล้วจะเป็นฟิวชั่นเลยอะไร
อืมอาหารสไตล์ออกแนวฟิวชั่นนะฝรั่งอ๋อมีสเต็กส่วนใหญ่ก็จะเป็น่
อ่า ใช
แนวสเต็ก
ถ้าถ้าแนะนำครับถ้ามาที่นี่นะ
ใช่ไหมครับอืม อย่างนี้เวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยครับ เมนูไหนบ้างที่แบบต้องสั่งไม่งั้นมาไม่ถึงร้านเมนูแนะนำนั่นเองครับประมาณนั้นนะ
ถ้าพี่แนะนำ สเต็กก็ต้องคงจะเป็น pork chop เพราะว่า
อ๋อ pork chop
ที่นี่ ราคาไม่แพงโดยรวมของอาหารเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ย pork chop อาจจะสนนราคาที่ขั้นต่ำก็อาจจะเป็นถึงร้อยห้าแต่ที่เนี่ยถูกมากๆที่ขายอยู่ที่เก้าสิบบาท
อืม โอ้โห
อ่าบางคน
pork chop เหรอครับ
อ่าใช่ครับ pork chop มันจะมีอ c เซสซอรี่ทั้งหมด
เออจริง
ตั้งแต่สลัดยันเฟรนช์ฟรายมีขนมปังที่ร้านทำเองด้วย
ครับ
คือกินจานหนึ่งคุณอิ่มเลยอ่ะ อิ่มเลย
ผมก็ชอบทาน pork chop นะแต่ว่า
อ่าฮะ
หายากนะครับร้านที่ pork
ใช่ใช่